สวัสดีครับ ชาวเซียนสนุกเกอร์สรุปผลแข่งสนุกเกอร์รายการ English Open ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งเป็นรายการจัดอันดับรายการที่ สาม นะครับ ณ เบนวูดเซ็นเตอร์ประเทศอังกฤษนะครับ โดยจะทำการแข่งขันตั้งแต่วันที่ สิบสอง นะครับ ถึง ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ชิงเงินรางวัลรวม ห้าแสนห้าหมื่นสี่ร้อย ปอนด์นะครับ แชมป์จะได้รับเงินรางวัล หนึ่งแสน ปอนด์นะครับ รองแชมป์จะได้รับเงินรางวัล สี่หมื่นห้าพัน ปอนด์นะครับ เบรกสูงสุดนะครับ รับเงินรางวัล ห้าพัน ปอนด์นะครับ แชมป์เก่ารายการนี้ครับ จัดทำนะครับ เอาชนะจางงันดา เก้าต่อเจ็ด เฟรมนะครับ ผู้ทำเบรกสูงสุดนะครับ จอห์น ฮิกกินส์ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แต้มครับ ผลแข่งรอบคัดเลือกรอบแรกประจำวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีดังนี้ครับ มาเริ่มกันที่คู่ที่หนึ่งนะครับ มิงนัชรัตน์นะครับ แซงเอาชนะลีแน่อีแวน สี่ต่อสอง เฟรม บูเซเลเวสเอาชนะควิกมนัสวิน หรือควิกคิวเฮาส์ สี่ต่อศูนย์ เฟรม แอชลีย์คาร์ตี้ เอาชนะแอนตันคาซาคอฟ สี่ต่อสอง เฟรม เลียมพูเลน เอาชนะแอนโทนีโควัสกี้ สี่ต่อศูนย์ เฟรม โอลิเวอร์ไลน์ เอาชนะลอรี่ทอร์ สี่ต่อสาม เฟรม ดีเลนเอมิลี่ เอาชนะอัลฟี่เบอร์เดน สี่ต่อหนึ่ง เฟรม คริสทอตเทน เอาชนะเบนเมอร์เทน สี่ต่อหนึ่ง เฟรม เยียนเบิร์น เอาชนะเฮอร์ดอนพินฮี สี่ต่อสาม เฟรม แซกซัวตี้ เอาชนะฟารัตอาจาอิ สี่ต่อสอง เฟรม เจียงจุน เอาชนะอาเมดอาลีเอลซาเยด สี่ต่อศูนย์ เฟรม เลยเผยฟาง เอาชนะมาไหหลง สี่ต่อสาม เฟรม อาร์เตมิชิชิน เอาชนะดวนโจน สี่ต่อสอง เฟรม แอนดรูพาเจต เอาชนะคลายเกอร์บาซานี สี่ต่อสอง เฟรม ดีนยัง เอาชนะไปอยู่ลู่ สี่ต่อศูนย์ เฟรม อิสพรีสิงห์ชาดา เอาชนะไซมอนแบรดเวล สี่ต่อหนึ่ง เฟรม หวังยู่เฉิง เอาชนะสจวตแคลินตัน สี่ต่อศูนย์ เฟรม คู่ต่อมา หลินกู้เหลียงถอนตัวนะครับ ทำให้หลงเจ๋อฮวงผ่านเข้ารอบอัตโนมัตินะครับ แอนดรูฮิกกิมสัน เอาชนะ มาร์คจอยส์ สี่ต่อศูนย์ เฟรม เลียมเดวิส เอาชนะ อามินซาคอฟ สี่ต่อหนึ่ง เฟรม ไมเคิลโฮล เอาชนะกงเฉินจี้ สี่ต่อสาม เฟรม ต่อไปเป็นตารางแข่งประจำวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แข่งขันระบบ สี่ในเจ็ด เฟรมนะครับ รอบคัดเลือกรอบแรก เริ่มกันที่คู่ที่หนึ่งนะครับ จะเริ่มทำการแข่งขันตั้งแต่เวลา สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น เป็นต้นไปนะครับ จิมมี่ไวท์พบกับโจชัวคูเปอร์ ชิงชื่อฮาว พบกับพอลเดวิลส์ จูเลียนเลเคลิร์ก พบกับโอลิเวอร์ไซด์ ลุยฮีโคตพบกับยูเลียนบอยโก ฮัมมัดมีอา พบกับหวงเจียหาว มอสตาฟาดอแกม พบกับอาลันเทเลอร์ เลียมเกรแฮม พบกับจอชัวทอมมอน สแตนโมดี้ พบกับเชิงกาไหว อเล็กซานเดอร์ เฮอร์เซนบาเคอร์ พบกับโมฮัมหมัด ซีฮาบ ล็อบบี้แม็กกุยแกน พบกับมิเชลแมน มาโกฟู พบกับฮาริชชาเฮีย ต่อไปเป็นตารางแข่งรอบคัดเลือกรอบสองนะครับ จะทำการแข่งขันระบบ สี่ในเจ็ด เฟรมนะครับ จะเริ่มทำการแข่งขันตั้งแต่เวลา ยี่สิบสองจุดสามศูนย์ น เป็นต้นไปนะครับ มาเริ่มกันที่คู่ที่หนึ่งนะครับ หลิวฮงยู พบกับแอชลีย์ คาร์ตี้ ฟางเฉินยี่ พบกับเลียมพูเลน สกอตต์โดนัลสัน พบกับโอลิเวอร์ไลน์ หูยเจ๋อ พบกับคริสทอตเทน มาร์ติน ออโดเนล พบกับเอียนเบิร์น เอเลียสเลเซอร์ พบกับแซคซัวตี้ เบนวูลาสตัน พบกับดีแลนเอเมลี่ แอรอนฮิล พบกับเลยเผยฟาง สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปจนจบนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ